แนวทางการฟื้นฟูสำหรับคนที่เป็นกระดูกทับเส้นประสาทนะครับต้องฟื้นฟู 2 จุดนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องเห็นก่อนว่าเวลาที่เราเป็นกระดูกทับเส้นนะครับมันเกิดจากหมอนรองกระดูกเรานะครับที่เป็นกระดูกอ่อนเสื่อมนะครับแล้วเวลาที่เรามีน้ำหนักตัวเยอะทำงานหนักก้มเงยนะครับมันจะทำให้เจลนะครับในหมอนรองกระดูกปริ้นออกมากดทับเส้นประสาทเราเห็นไหมครับแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟื้นฟูเราต้องฟื้นฟูตัวกระดูกอ่อนเพื่อไม่ให้ตัวเจลนี้ไหลออกมาต้องฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่ออันที่1นะครับอย่างที่2เส้นประสาทเรานะครับโดนกดทับแล้วจะเกิดอาการปวดร้าวลงขาชาปลายเท้าปวดร้าวต้นคอชาปลายมือนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการฟื้นฟูเส้นประสาทที่โดนกดทับด้วยซึ่งสารอาหาร2ตัวนะครับตัวแรกจะเป็นตัวฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่อกระตุ้นการเกิดใหม่ของกระดูกอ่อนข้อต่อคือตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับจะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นเอ็นเส้นประสาทคือตัวนี้ลดอาการปวดร้าวตามแขนตามขาชาปลายมือปลายเท้าใช้ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้รับประทานอย่างละ1เม็ดก่อนนอนครับเป็นสารอาหารเฉพาะทางนะครับผม